เบาก็จังสันแม่นแจ้งการนอจังสันโนลาเถือว่าเมียหมดสำคัญจึงอันวันนอทั้งห่าง เพียงสิพานลงสา มาที่นา
บ่ต้องไปน้ำพีดอกมัดที่เอ้ยมันถูกมันยากมัดซี่อยู่น้ำปูน้ำยานี่ละล่ะ
โอ้ยบอกเคยว่าแล้วโอ้ยเป็นจังได้เป็นการนา ฉันรักเธอ ก็ฟังจะ แล้วมาแซวความนี้